ฮัลโหล สวัสดีจ้า ภารกิจพิชิตน้องโบวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปตัวติดคนนี้ คือใคร ซิตทูซิตนะจ๊ะ ไม่ใช่ยี่ห้อลิปเด็ดอย่างใด แต่คือ sister sister ที่แปลว่า brother and sister and mother โอเค วันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง คือเมื่อเช้าเนี่ยเราตื่นเช้ามาก เช้ามากเท่ากับไม่มาก คือต้องพูดให้เวอร์ไว้ก่อน ถูกไหม เพราะถ้าไม่เวอร์เดี๋ยวเพื่อนไม่อินเดี๋ยวเพื่อนไม่อิน
เวอร์มาก เวอร์ เวอร์จริง
<laughs> ก็คือว่านี่เรามาที่หนึ่งที่มันแบบมาภารกิจติดตัวติดตัวติดตัวติด เนาะวันนี้เราจะทำตัวติดก็คือไปเข้าห้องน้ำไปขี้ไปเยี่ยวคือเราต้องไปด้วยกันหมดเลย
สิ่ง
<laughs> เนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนบ้างซึ่งบอกเลยไม่มีแน่นอนพูดไปถึงนั้นแหละพูดเอาไฮไลท์ <laughs> พูดเอาไฮไลท์แต่ไม่มีแน่นอนนะเพื่อนๆนะแต่ว่าอาจจะมีช่วยงานเล็กๆน้อยๆที่พอจะถ่ายได้แบบว่ามุมเล็กๆไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่าเพราะว่าเราต้องแอบเขานิดนึง มันเป็นความ security นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูกันเลยว่าเราจะทำอะไรกันบ้างในวันนี้
ไม่ได้เรื่อง
ไปเลย คือว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะเพื่อนๆก็เลยจัดข้าวมาหนึ่งตอนนี้กินข้าวก่อนนะ ขออนุญาตกินข้าวก่อน ใช่
ชงชาเย็นกินค่ะยี่ห้อนะอารุณเธอเอาไอ้นั่นมาคนก่อนนั่น
อ่ะ ตัวติด ตัวติดสุดๆค่ะฝีมือ
อันนี้คือแบบปรุงเองอะไรเองสูตรนี้แบบ คือสูตรลับแบบอร่อยมากๆเลยนะคะ
เฮ้ยโบภูมิใจในฝีมือเขามากเลยนะคะ โบภูมิใจในตัวเขามากๆเลย
ร้านอะไรนะฉันจะกินชาเย็นทุกวัน
ฮะ
จะทำให้มันแมนามาลิตลังหนึ่งไม่มานกคุ้ม
เออไม่รู้มันแล้วมันเขียนมาแบบนั้นให้เราเข้าใจผิดทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เออ เป็นไงชิมสิ ตัวติดค่ะ ตัวติดค่ะเราจะไม่หนีกัน เราจะต้องไปคาเฟ่กั
เดี๋ยวสภาพคาเฟ่ก่อนค่ะ
น
ไหนเธอ
ไหนอะ แบบมันเป็นเรือ
นี่เธอ
ไหนอะนะ
นั่นน่ะ
มันเหรอ มันคือร้านขายย่อมๆอ่ะไม่ใช่คาเฟ่คาใจอะไรใช่ไหม
ดูสิ
แบบที่ของ แล้วเราต้องนั่งดมอยู่
เออ
เออ แล้วนี่ปะ
อ๋อเหรอเลี้ยวเหรอ
ไม่ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดและไม่ตรงด้วย
เลี้ยว
หนูโมโหนะคะถ้าทำแบบนี้
เธอฉันไม่ไหวกับกระเทียมนะจะอ้วกเลย
ไปก่อนตรงไป หาวิธีได้ ถุงเราไม่มีถุงใหญ่ๆเลยเหรอที่ห้างอ่ะ กาแฟก่อน ร้านนี้นะคะ เราดูในแมปเขาได้5คะแนน
แต่ว่าอีตอนนี้อีกลิ่นกระเทียมนี่กลบกลิ่นกาแฟ กลิ่นกระเทียม ไม่จะแขวนอยู่นอกรถเหมือนยิ่งกว่ากลิ่นทุเรียนอีก
ไม่เป็นไรเนาะเรากินชาเขียวก็ได้ โอเค
มันสุกอะไรแล้วความผิด
ใช่
ตั้งใจเลยแบบเขา present สุดเลยแล้วแบบถ่ายให้แม่กินอ่ะ
เออเราใส่ละเอียดมา ไม่เป็นไรอาทิตย์หน้านู่นที่เราไม่ได้ทำงานเราจะมานะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเจอกัน Vlog ตัวติดใหม่ แล้วก็วันนี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเรา โอ้ยแต่วันนี้เราฟุตน้อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะเล่าคุยเรื่องงานบนรถดีกว่าคุยอะไรกันดี เราจะเริ่มกินกันเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวชิมก่อน มันน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
จะไม่ปรุงเหรอ
ไม่เราอยากกินแบบ
ขอชิมนะ
อยากชิมว่าน้ำซุปเขาแซ่บหรือเปล่า
ชิมน้ำซุปมัน จานทำเหรอที่แม่อร่อยเหรอ
อืม